โอ๊ยให้สองคนเนี้ยบอกความประทับใจในการอยู่ทีมลูกเกดดีกว่า
ความประทับใจเหรอคะ ประทับใจในความดุของคุณแม่ค่ะ
ดุยังไงดุยังไงคะ
มันจะมีอยู่แคมเปญหนึ่งที่ฟางจะต้อง
อ่า
acting
ค่ะ
เป็น speech สดใสให้ได้ แล้วก็ทำไม่ได้แม่จะเฟี้ยงไฟใส่
เออ เออ อ้าว
ตรงนั้นประทับใจมาก
อยากให้ลูกได้ดีเนาะโอเค
อ๋อ
จะเพี้ยงไฟใส่นะ
ไฟใส่
เออแต่ว่าเราจัดการกับความอยากให้ลูกได้ดีของคุณแม่ยังไงคะตรงนั้นพอจะเครียดปุ๊บหนูทำไงคะ
หนูก็ต้องรีบทำให้ได้ค่ะ
เห็นไหมก็ทำให้ทีมพี่เกด strong ทุกคนเลยนะคะอาจีน่าบ้าง ความประทับใจในอยู่ทีมการอยู่ทีมลูกเกดค่ะ
ค่ะ ก็ประทับใจเอาอดีก่อนละกันนะ
เอาดีก่อนเอาดีก่อน
ประทับใจในความพยายามความอดทนของพี่เกด
ค่ะ
ใช่พี่เกดพยายามกับพวกเรามากแล้วก็อดทนกับพวกเรามากๆเวลาว่างของพี่เกดจริงๆพี่เกดอยู่กับครอบครัวก็ได้
ค่ะ
แต่พี่เกดก็แบบแบ่งให้เรา เพื่อที่จะทำให้เราอ่ะมีพัฒนาการที่ดีขึ้น
อ๋อ เออแล้วมี moment ไหนที่เรารู้สึกว่า ซึ้งอ่ะสิ่งที่คุณแม่ทำ
คุณแม่ชอบพูดว่าเวลาทุกคนจะเข้าห้องดำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืม
จำ moment นี้ไว้แล้วให้พวกเรากอดกัน
ร้องไห้ทุกครั้ง จำ moment นี้ไว้
ใช่แล้วก็ให้พวกเรากอดกัน
เออ มันจะต้องมีเสียงเวลาที่เราโตขึ้นมาเนี่ยคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเราขึ้นมาเวลาเราทำอะไรไม่ดีเนี่ยจะมีเสียงก้องอยู่ในหัวว่าอย่าทำนะอย่างงู้นอย่างนี้เสียงพี่เกดที่ก้องอยู่ในหัวเราคือคำว่าอะไร
ใช่
อาจีน่าเชิญค่ะ
จีน่าต้องทำได้
จีน่าต้องทำได้ โอ้ไหนๆก็พูดถึงนะฟูทานนะอยากเห็นนะของจริงอ่ะเห็นอะไรดีให้คุณแม่ปูก่อนนะคะพี่ไมค์คะมีเพลงให้คุณแม่ full turn ไหมอะคะ ไม่ต้องคุณแม่บอกไม่ต้องมีเพลง เราชอบมากเอาคุณแม่คุณลูกสิคุณลูกค่ะเชิญค่ะ
อย่าทำให้ผิดหวังนะ จีน่าทำได้
ดีก็ทำไม่ได้ อย่าหวัง ถ้า you อยากให้เด็กของ you outstanding shine you just have to win a campaign อ๋อดีดีดีนี่คือสิ่งที่ก้องอยู่ในหูพี่นะ ใช่ค่ะถ้า you อยากให้เด็กของ you outstanding shine you just have to win a campaign นี่คือดังอยู่ในหัวตลอดแล้วเราเดินไปไหนเนี่ยให้กำลังใจตัวเองว่าฉัน outstanding shine นะคะแล้วก็อยากแนะนำให้ทุกคนใช้ trick เดียวกันด้วยนะคะ โอเคขอบคุณน้องสองคนอยากพูดอะไรกับแฟนๆที่มาดูทีมลูกเกดที่มาเยี่ยมมารักเราในวันนี้ไหมคะเชิญค่ะ
ค่ะ ก็ขอบคุณเพราะเมื่อกี้เดินมาก็เจอแบบว่าเนี่ยเราเชียร์อยู่ข้างเวทีนะอะไรอย่างเงี้ย ขอบคุณที่วันนั้นไปเชียร์ใครไม่ได้ไปเชียร์ไม่เป็นไรค่ะ ก็อ๋อค่ะค่ะ
เชียร์เชียร์ทุกคนเชียร์
ค่ะ <laughs> ค่ะขอบคุณที่วันนั้นไปเชียร์อะไรอย่างเงี้ยอีกก้าวเดียวเท่านั้นเองขอบคุณทุกคนจริงๆขอบคุณที่คอยเชียร์คอยให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเกินคำว่าขอบคุณอ่ะใช่มันพูดเป็นอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกไม่เอาไม่ดราม่า
อืมค่ะ เออ ชอยชอง ค่ะ
ค่ะก็ ขอบคุณนะคะที่ ยังเชียร์ทีมพี่ลูกเกดอยู่ตั้งแต่ ปีแรกตอนเชื่อว่า หลายคนที่อยู่ตรงนี้น่าจะตั้งแต่ซีซั่นแรกเลย
อืม
อย่างซีซั่น2ก็ยังเชียร์กันอยู่ก็ขอบคุณมากนะคะ ที่คอยให้กำลังใจแล้วก็ ทั้งคุณแม่เองแล้วก็น้องๆซีซั่น2เนี่ยจะโดนแบบโซเชียลมีเดียเยอะมากแต่ก็จะเห็นหลายๆคนก็จะเข้ามาโพสให้กำลังใจว่าคุณอย่าแบบอย่าคิดมากไปอย่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่ช่วยดูแลเรามาตลอดนะคะขอบคุณมากค่ะ
อืม อืม ค่ะเราก็ติดตามผลงานของน้องๆมีให้ชมกันแน่นอนเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ เอาแสงชัยนะคะผม Win the campaign เพิ่งไปไหนไปคะ ส่งเสียงออกมานะคะ นี่เป็นแคมเปญส่งเสียงออกมา แล้วลูกนี้ล่ะคะ มีไหมคะ มี story ไหม ไม่มี แค่สีทองเขาบอกใส่ทองดำก็โอเค อ่ะลูกนี้ล่ะ
ไม่มี
ไม่มี ก็จะทองทองดำก็ครบแล้วเนาะแล้วเนี่ยนี่คือ
ตอนพี่เกดเล่นโยคะที่บ้านนะคะ
5 a.m. โยคะ 5 a.m. โยคะทุกวัน แต่ลูกเนี้ย ขอเดินออกมาแล้วบอกว่า I have to apologize <laughs> เฮ้ยเธอดีมากอ่ะ เธอสูงยาวเข่าดี เธอเดินด้วยความมั่นใจ แล้วทาล่ะคะทา
คนอาจจะงงว่าทำไมเป็นเพลง I Believe นะคะ คือเป็นเพลงที่พี่ทาทาร้องให้พี่ลูกเกดเดินแบบในงานของจุชนายไฉเอาค่ะ
มีเรื่องราวนะคะ เอาละค่ะ ให้พี่เกดพูดอะไรกับลูกๆไหมคะ เชิญ
ก็ขอบคุณนะคะแฟนคลับมาก ๆ เลยนะคะ ที่ตั้งใจมาเซอร์ไพรส์พวกเรานะคะ เป็นของขวัญขอบคุณมากจริง ๆ เลยค่ะ เราจากทีมลูกเกดมีของขวัญให้ด้วยนะคะ เล็ก ๆ น้อย ๆ มอบให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากนะคะ
เรามาเริ่มกันจากโกโก้ดีกว่านะคะ เมื่อกี้เราถามกันไปแล้วว่าความประทับใจที่อยู่ทีมลูกเกดของโกโก้คืออะไรคะ
ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ
มงลงมงลงเอามงใส่ใส่มงใส่มง ใส่มงเลย
นี่หนูแค่พูดเล่นเฉยๆให้จริงๆใช่ไหมคะ
ให้จี
ท่าได้มาก ขอบคุณมาก ขอบคุณมากจริงๆนะคะ จะให้เอาใส่อยู่อย่างนี้ใช่ไหมคะ มันจะไม่ร่วงใช่ไหม ความเอาที่สบายใจใช่ไหมคะ ความประทับใจเหรอคะ หนู ไม่อยากดราม่าเลยอะ คือหนูประทับใจแรกมากที่ตอนที่หนูไปสมัคร The Face แล้วหนูกลัวมาก กลัวทีมพี่เกดจะครบ5คน แล้วหนูก็จะไม่ได้เข้า ผลสุดท้ายพี่เกดก็เลือกหนูเลือกแค่คนเดียว หนูดีใจมากค่ะ แล้วหลังจากนั้นมา พี่เกดได้อบรมสั่งสอนหลายอย่างมาก เหมือนเป็นแม่อีกคนนึงเลย ซึ่ง คือ ไม่รู้จะพูดยังไง ไม่รู้จะขอบคุณยังไงจริงๆค่ะ เพราะว่าพี่เกดทุ่มเทกับพวกเรามากๆ ถ้าใครที่ไม่ได้มาเจอ ไม่ได้มาสัมผัสกับพี่เกดก็จะไม่รู้ว่าพี่เกดเป็นคนยังไง คนอื่นอาจจะคิดว่าพี่เกดเป็นคนดุ ก็เขาดุแต่เขามีเหตุผลไม่ใช่อยู่ดีแบบดุแบบอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ แล้วหนูประทับใจที่พี่เกดคอยบอกกับหนูตลอดว่า พี่เชื่อว่าหนูทำได้ หนูตอนแรกหนูยังไม่เชื่อตัวเองเลยว่าหนูทำได้ แต่พอพี่เกดพูดแล้วมันแบบ ในเมื่อเขาพูดเราก็ต้องทำให้ได้ เพราะว่าพี่เกดมั่นใจว่าเราทำได้เราก็ต้องทำได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คือโกโก้เป็นคนที่ตอนที่หยิบกระดาษคลินิกขึ้นมา แล้วก็พูดว่าแค่อยู่ทีมพี่เกดก็ชนะแล้ว แล้วตอนนั้นเราดูคนดูทางบ้านเราซึ้งมากเลยอะ ถ้าเป็นฉันฉันก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันนะ ต่อค่ะความประทับใจค่ะ
มันอาจจะนานมากแล้ว คือต้องยอมรับว่าหนูเสียใจมากที่หนูออกคนแรก แล้วมันก็เป็นเวลาที่นานมากแล้ว จนเกือบจะลืมไปแล้วว่าตรงนั้นเรารู้สึกยังไง แต่สิ่งที่ไม่เคยลืมคือเรารู้เสมอว่าพี่เกดให้อะไรเราอะให้เราเยอะมาก เยอะมากๆ อย่างที่พี่จีน่าบอกว่าเวลาเขามีให้ครอบครัวก็ได้ เขาจะพูดเสมอว่าเขาอะ ยอมบินมาอยู่ที่เนี่ยมาให้เราถึงขนาดเนี้ยเราต้องเอาไปให้เยอะที่สุดเราต้องทำให้ได้เราต้องทำให้ได้เขาจะย้ำและหนูต้องขอบคุณพี่เกดที่เชื่อมั่นคนอย่างหนูมีหลายคนบอกว่าพี่เกดอาจจะงงๆที่เลือกหนูมาแต่หนูเชื่อว่ามันคือพรหมลิขิตอะค่ะที่ทำให้เรามาอยู่ด้วยกันทุกวันนี้
ทีนี้นะคะวันนี้เป็นงานแฟนมีตนะคะเราก็จะเห็นเอกลักษณ์ของแฟนของแต่ละทีม ทีมคริสเป็นแบบหนึ่งทีมบีเป็นแบบหนึ่ง ให้สองคนนี้วิเคราะห์ดีกว่านะไหนๆพี่ก็ทำใจดี recap แล้วนะเป็นเรื่องของการวิเคราะห์ให้สองคนนี้วิเคราะห์ดีกว่าว่าเป็นแฟนของทีมลูกเกดเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนยังไง
เป็นคนสวยถูกต้องค่ะ เป็นคน อะไรนะ ฉลาดไม่โง่ อย่างโง่นะคะ พี่เกดไม่ชอบคนโง่ค่ะ สวยฉลาดแล้วก็ไม่โง่ แล้วก็เป็นคนเก่ง ชัดเจน มีความสามารถจบค่ะ
ก็ นั่นแหละ แต่เพิ่มเติมคือพวกเรา strong มาก ไม่มีใครทำร้ายเราได้แน่นอน
ใช่
เพราะว่าเราคือ
ทีมลูกเกด
ทีมลูกเกดเมทินีกิ่งพยงค่ะ
และที่สำคัญนะคะ หนูเป็นแม่มัน หนูเป็นแม่มันนะตอนที่พี่เกดนอนแล้วสอนลูกๆว่าให้หนูกอดงูเหมือนกับว่าหนูเป็นแม่มัน
หนูเป็นแม่มัน
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำนะคะที่ก้องอยู่ในหัวดิฉันอยู่ตลอดเวลานอกจาก outstanding child แล้วขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ กิจกรรม Games and Prizes ค่ะ
รู้ว่าจะมีแฟนคลับที่ไม่ได้อยู่กรุงเทพแล้วก็มาใช่ไหมคะ อยากรู้ว่าแฟนคลับคนไหนที่มาแบบไกลสุดอ่ะ มีจังหวัดอะไรบ้าง มีอะไรบ้างคะ
อยุธยาครับ
อยุธยา เชิญค่ะ ดาแฮ ขอบคุณมากค่ะ